สวัสดีครับพบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ เพื่อนๆเคยไหมนั่งในบรรยากาศมานั่งหินอ่อนอย่างนี้นะแล้วคิดว่าบรรยากาศแบบนี้นะครับจะมียุงมาไหม ผมว่ายุงมาเยอะมากนะตอนที่ผมนั่งเนี่ยโหยุงเยอะมากเลยจะดีกว่าไหมถ้าเรานั่งบรรยากาศแบบนี้โดยที่ไม่มียุงนะ เรามีอุปกรณ์ไล่ยุงนะครับอยู่ข้างล่างโต๊ะมานั่งแบบนี้นะ นี่นะครับ มามาดูที่การทำกันพอดีว่าผมเห็น บางอย่างนะครับที่ว่าเขามาทิ้งไว้ตรงนี้เนาะมามาดูกัน ไปเจอเศษกล่องอาหารนะครับ นี่วิธีนี้สามารถไล่ยุงได้นะเพื่อนนะ ไปเอาไปทำกันนำกล่องเศษอาหารพวกนี้นะครับมาล้างให้สะอาดนะครับ เพื่อนนะ หลังจากที่เราล้างสะอาดแล้วนะครับ ทำการนำมา เจาะรูนะครับ นี่เห็นไหม กล่องนี้นะ เจาะรูสักหกรู เจาะรูเข้าไป หนึ่งรู สองรู สักหกรูนะครับพอดีเลย นี่แบบนี้ ได้หกรูแล้วนะครับไปเราไปเตรียมอุปกรณ์ไล่ยุงกันอุปกรณ์ในการทำนะครับมีไม่เยอะนะนี่ มี หอม กระเทียม แล้วก็ เกลือเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆรู้ไหมว่าสามอย่างตัวนี้รวมกันนะ มันจะมีกลิ่นที่ว่าไล่ยุงได้ดีมหาศาลอยู่นะเนี่ย มาจะทำให้ดูนะครับทำยังไง อันดับแรกนะครับเพื่อนๆนำ กระเทียมเฮ้ยหอมตัวเนาะหอมหนึ่งหัวนะครับ ใส่เข้าไป กระเทียมนะครับใช้ สามถึงสี่ กลีบนะ แบบนี้นะครับใส่เข้าไปเลย ตำให้ละเอียด นี่ครับละเอียดแล้วต่อไปนะครับนำอุปกรณ์ของเรามา ใส่ได้เลย อันนี้เขียนนิดนึง บริเวณหัวมันไล่ยุงได้ดีมากเลยนะ นี่นะครับ แบบนี้นะต่อไปนะครับเพื่อเพิ่มอายุการใช้งานให้ได้มากขึ้นเพื่อเพิ่มกลิ่นเพิ่มรสชาตินะครับเพิ่มกลิ่น ให้ให้มันแรงขึ้นนะครับเติมเกลือเข้าไปหนึ่งช้อนนะ นี่แบบนี้นะครับ หนึ่งช้อนเติมเข้าไป แล้วต่อไปเพื่อนๆเติมน้ำเข้าไปเลย นี่น้ำเปล่า เติมเข้าไปเลย นี่ แบบนี้นะครับ จะอยู่น้ำไม่นานอยู่ที่น้ำของเรา น้ำแห้งก็คือ ยุงจะเริ่มมานะครับแต่ถ้ายังมีน้ำอยู่ก็คือไม่มียุงรับรองเลยนะครับ เนี่ยไปทับตามได้เลยขั้นตอนต่อไปเตรียมหลอดมา หลอดให้มันพอดีกับรูที่เราเจาะนะ นี่ที่เราใช้หลอดใหญ่นะมันจะพอดีกับรูที่เราเจาะนะ นี่เห็นไหม พอดีเลยมันเป็นฝาที่เราสามารถปิดซิปล็อกไว้ได้นะเห็นไหม มันเป็นซิปล็อกไว้ได้นะครับผมไปเจอของดีพอดีเลยนะครับเวลาหลอดเราเสียบเข้าไป มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เราจะมาวัดนะครับวัดขนาดความยาวให้มันสูงมาประมาณสักหนึ่งนิ้วเนี่ย หนึ่งนิ้วนะครับ ทำการตัด ตัดช่วงนี้เลย ตัดช่วงนี้ไปหนึ่งนิ้ว ก็เท่ากับว่าครึ่งหนึ่งของหลอดพอดีเลย จะมาให้ดู เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ครึ่งพอดีเลยขั้นตอนต่อไปเตรียมกระดาษทิชชู่มานะครับ หนึ่งแผ่น ต่อหนึ่งหลอดนะเดี๋ยวทำให้ดู แบบนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็ยัดลงไปเลย นี่ม้วนม้วนแล้วก็ยัดลงไปเลย นะโผล่มาแล้วเห็นไหม หลังจากที่ทำการยัดไปแล้วนะครับจะเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะเสียบไว้ทุกอันเลยนะและแล้วผมก็ ทำการยัดไส้เสร็จแล้วนะครับต่อไปก็มาทำการ ใส่ไส้ได้เลยนะครับ วิธีการนี้ง่ายมากเลย โดยใช้ไส้ของเราแหย่เข้าไปข้างในนี้ ทำครั้งเดียวนะครับอยู่ได้เป็นปี ทำครั้งเดียวอยู่ตลอดนะครับใช้ได้ยาวๆเลยนะ ทำการยัดไส้เรียบร้อยแล้วนี่ เพื่อนทำการปิดอยู่นะ นี่ เห็นไหม เสร็จแล้วนะครับ ง่ายมากนะครับ วิธีการนี้นะ เพื่อนสังเกตดูนะว่าเวลาเรานะครับ ใครที่เคยตำกระเทียมตำหอมนะครับแช่น้ำไว้ มันจะมีกลิ่นฉุนมากเลยนะครับ นี่วิธีการนี้ ไปทำตามนะ รับรองเลยนะครับ ยุงไม่มีนะครับ มดแมลงสาบไม่มีเลย แม้แต่ตัวเดียว มันใช้ได้ดีมากนะครับ แล้วกลิ่นแรงมากนี่เห็นไหม วางแบบนี้ เนี่ย นำไปวางตรงที่น้องหมาน้องแมวของเรานอนก็ได้นะ แล้วเราก็นำไปวางนะครับ นี่บริเวณ มานั่งนะครับ บริเวณไม้หินอ่อนนะวางอย่างนี้นะเวลานั่งจะไม่มียุงมาเกาะแกะนะ ไม่ว่าจะเป็นตอนค่ำตอนกลางคืนหรือตอนเช้าตอนที่อับนะครับยุงจะไม่มีเลย เอ้าแม่ทำอะไรอ่ะ
มานั่งเล่น
มียุงไหม
อืมไม่มีเลย
เนี่ยเห็นไหมพ่อวางไว้ข้างล่างเนี่ย
เอา
เนี่ยเห็นไหม ตัวเนี้ยดีมากเลยนะ
เออมันช่วยได้จริง
และนี่นะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่วิธีการป้องกันยุงนะครับ เพื่อนๆที่ชอบมานั่งมานั่งนะครับ หรือว่าพ่อแม่ที่มีลูกหลานที่ชอบมานั่งเล่นเกมใช่ไหมตื้อๆใช่ไหมแล้วยุงกัดบริเวณขานะครับทำวิธีการของฮีโร่นะ วิธีการนี้นะครับไล่ยุงได้ดีแน่นอนนะครับ บริเวณสามเมตรไม่มียุงแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับมาฝากเคล็ดลับความรู้นะครับ เกี่ยวกับวิธีการไล่ยุง ถ้าเพื่อนๆชอบในวิธีการของฮีโร่นะครับ สามารถ กดแชร์นะครับ แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับฮีโร่นะครับ เพื่อฮีโร่จะได้ทำคลิปดีๆ แบบนี้นะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับวิธีการไล่ยุงนะครับต่างๆเนาะทั้งวิธีการเกษตรนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมฝากไลค์กดแชร์นะ แชร์กับไปให้เพื่อนๆเราที่ อยู่อยู่บ้านเนาะแล้วก็มีลูกหลานที่ว่านั่งเล่นโทรศัพท์นะครับ แล้วยุงมากัดหรือว่าใครที่มีบ้านจัดสรรห้องเช่านะครับ ยุงเข้ามาสามารถทำวิธีการนี้ไปวางได้นะครับ วันนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย